สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็นหยังบ่นี่ เห็นบ่ <laughs> เห็นอะไรไหมคะ นี่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> เห็ดนางรม โอ้ยพ่อแม่พี่น้องแพทคือหมานแท้จ้ะเนาะจ้ะ มา อันเมื่อกี้เนี่ย คลิปอันที่ผ่านมานั่น มัน อุ้ย ต่อยคราวเดียวพี่น้องล้นกะต่า หนักอึ้งตึงพ่อแม่พี่น้อง เพราะเห็ดเพิ่นใหญ่เต็มที่เพิ่นจะหนักแล้วก็ดอกใหญ่ เพราะเห็ดนางรมเนี่ยถ้าเพิ่นเจริญเติบโตเต็มที่ ได้น้ำดีแล้วก็อากาศแบบบ่ฮ้อนบ่หนาวจนเกินไป เพิ่นเจริญเติบโตแล้วเพิ่นจะใหญ่เต็มที่แบบบานส่ำจานเลยจ้ะ นี่ก็กำลังตะมุตะมิ นี่ก็เริ่มเหี่ยวแล้วจ้ะนี่ นี่ เพราะว่าลาวถืกอันนั้นแน่ค่ะ เพิ่นบ่สมบูรณ์เพิ่นจะประมาณนี้ นี่เฮาก็สมควรที่สิเก็บได้เลยเนาะจ้ะเนาะ มา แพทจะพาพ่อแม่พี่น้องเก็บเลยจ้ะ ไป นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เก็บเลยนะจ๊ะ เนี่ยก็สิ โอ้ย เก็บได้เลยล่ะนี่ เนี่ยเห็นบ่ ลาวก็จะบ่ค่อยสดปานใด บ่ค่อยอันนี้ปานใดจ้ะ โอ้ย นี่ ปีที่แล้วแพทมาพ้อก็แห้งเหี่ยวเบิดเด้อจ้ะ ขอนนี่ นี่ นี่ ปีนี้ ปีที่แล้วตอนลาวใหญ่กว่านี้อยู่จ้ะ ปีนี้ก็พอได้อยู่ พอเก็บได้อยู่จ้ะ สีมันก็จะแตกต่างกันออกไปเด้อจ้ะเด้อ ปีที่แล้วรู้สึกว่าแพทจะได้แถวนี้ละมั้ง ถ้าจำบ่ผิดเนาะ แล้วก็บ่ได้ออกหลายจนเกินดอกจ้ะ ออกพอให้ได้เก็บนี่ล่ะเนาะ ไปลุ้นนำกันกันต่อเด้อ ให้รถไฟไปก่อนจ้ะ เพราะว่ามันจะ เวลาแพทเว้าพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้ยินเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องที่เฮาเหลือไว้มื้อนั้น อันนี้แพทจะบ่เอานี่ เหลือไว้กับพี่จอยมื้อนั้น แล้วบางหม่องก็บ่ได้ใหญ่เจริญเติบโตเต็มที่นะ นี่เป็นฮอยที่แพทกับพี่จอยเก็บจ้ะ ตัวนี้โอเคเอาได้จ้ะ เนาะ เห็นบ่ จ่งไว้ให้ลางเทื่อเฮาก็ได้มาเก็บอยู่จ้ะ ลางหม่องลาวก็บ่ใหญ่เจริญเติบโตเต็มที่เนาะพี่น้อง แต่ว่านี่ อันนี้คือโอเค อันนี้เก็บได้ พอเก็บได้ อันนี้ก็โอเคอยู่ ปล่อยไว้ก็จะสิใหญ่กว่านี้หรือบ่ใหญ่เด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ โอเค แต่ว่าถือว่าโอเคนะ พอเก็บได้จ้ะ โอเค กำลังงาม เอ้ย มือล้วนๆ เพราะมีดอยู่ในตะกร้าเล่มนั้นแหละ ไอ้ตะกร้าอันใบนั้นเนาะ นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่จ้า เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ก็โอเคอยู่ พอได้เก็บ พอได้เล็มอยู่เนาะ นี่จ้ะ ตัวนี้ห้อยอันนี้ เอาไว้นี่ล่ะ บ่เป็นหยัง นี่ สวยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องอยู่จ้ะ ถือว่าใส่ได้ จ่งไว้ก็พอได้มาเล็มอยู่จ้ะ นี่ ประมาณ 3 มื้อนี่ที่แพทเก็บกับพี่จอย มื้อนั้น 3-4 มื้อจ้ะ ก็โอเคอยู่เนาะ 3-4 มื้อแล้วก็ใหญ่ได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าดีจ้ะ ดีที่มีเห็ดเก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกเด้อพี่น้อง ว่ากะต่านี่สิหมานสิล้นบ่ คือสิบ่ล้นดอก คือสิบ่พออีกดอก แบบเมื่อกี้ดอก แต่ก็ดีใจที่มีเห็ดให้ได้เก็บให้พ่อแม่พี่น้องรับชม <laughs> แค่นี้แพทก็ดีใจแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวเห็ดไปฝากน้องนำเรื่องของเรื่องจ้ะ อ้อย กำลังสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาหม่องใหม่เบิ่งพี่น้อง ดีนะที่แพทหันมา <laughs> นี่จ้ะ โชคดีมากที่หันมาเจอเธอนี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ แล้วก็สิว่าเอาข่อยไปนำ เจ้าสิไปไส <laughs> มื้อนั้นจำบ่ได้ว่าแพทเห็นบ่กับพี่จอยเนาะ นี่ จำไม่ได้จ้ะ แต่ที่รู้ๆ นี่จ้ะ สวย <laughs> เลิศค่ะ <laughs> เลิศมากจ้ะ โอ้ย เนาะ พี่น้องจ้ะ มาดามกับหมานอีกคือเก่า เห็นบ่ ตัวนี้แพทจะบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ แพทจะเก็บไว้ ตัวนั้นแพทก็จะเก็บไว้ให้เพิ่นใหญ่ บ่แม่นให้เพิ่นใหญ่ ให้เพิ่นปล่อยเชื้อ เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปเนาะ เฮาก็เก็บแน่จ่งแน่ล่ะจ้ะ อันใดที่มันพอเอาได้ก็เอา อันใดที่พอจ่งไว้ก็จ่ง นี่ตัวนี้ก็จะเอาอยู่จ้ะ นี่ นี่ ตัวนี้เอาได้อยู่ นี่จ้ะ ตัวนี้พอเอาได้ แต่ว่าตัวนั้นจ่ง จ่งไว้ จ่งไว้ เกือบแม่นหนีนี่จากเห็ด แนมบ่เห็นเรื่องของเรื่อง <laughs> พี่อีกพี่น้อง ตัวนี้เอาบ่ ว้าย พุ่นน่ะ ทางพุ่นบ่ย่างงามพี่น้อง อุ้ย คือเลิศแท้ มื้อนั้นบ่เห็นนะ ตัวนี้แพทบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าจ่งไว้เพิ่นเป็นเชื้อซะ นี่ แต่ว่าแพทมีที่เด็ดกว่านี้อีกพี่น้อง ว้าย พี่จอย นี่ มื้อนั้นเฮาบ่เห็นนะคะ นี่ โอ้ย พี่น้องจ๋า คือนะ ป๊าด นี่ เบิ่ง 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 ขอโทษเด้อจ้ะ ขอโทษที่จุปาก <laughs> มันอด หันเห็นหยังที่ตื่น เป็นหยังที่น่าตื่นเต้นนี่ เอาทันทีเลยแพทนี่จะเป็นหยัง นี่ ป๊าด มื้อนั้นบ่เห็นนะคะ นี่กับพี่จอย บ่เห็นอีหลีพี่น้อง ตัวนี้มึง อุ้ย ลาวสิใหญ่บ่ ใหญ่เด้อ ใหญ่เด้อ ข่อยสิมาเก็บนี่ นี่ เออ นั่นนะ จ่งไว้เนี่ยก็ได้ดอก ป๊าด เลิศมากเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นหยังบ่จ้ะ นี่ ป๊าด โอ้ย ข่อยสมาคือฟินแท้เนาะ อยากถ่ายรูปแบบ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ มาถ่ายรูปเสร็จแล้ว อันนี้แพทไม่เอาเด้อจ้ะเด้อ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บกันเลยจ้า ต้องแนมดีๆเด้อนี่พี่น้องจ้า มื้อนั้นสงสัยลาวหาก็สิขึ้น แพทกับพี่จอยเลยแนมบ่เห็นจ้ะ นี่ เห็นบ่ พี่น้องมาเด้อ มาเก็บนำแพทเด้อจ้ะเด้อ นี่ โอ้ย ได้ โอ้ย บ่อยากเอา มอง บ่เป็นหยัง นี่ พอมีเสื้อเห็ดอยู่บ้าน เดี๋ยวไปใส่เลย ไปเป็นเสื้อเห็ดอันให้แพทเลย <laughs> เอ้ย โตทากไม่เอาจ้ะ ไม่เอาโตทากนะ ข่อยบ่เอาเจ้ากลับนำดอกทาก ข่อยจะเอาแค่เห็ด เห็นนำแพทบ่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากได้อันนี้ลาวปานใด ให้ลาวเป็นเกิดต่อนะแหม ลาวจะได้มีแนวเกาะเกิดต่อเนาะ มันก็อดบ่ได้ละจ้ะ มันก็ได้มาคือเก่านี่ เห็นบ่นี่ นี่ หม่องที่เพิ่นเกิดเพิ่นสิเป็นลักษณะจั่งซี้ เห็นบ่ เกิดมาอีกเด้อ ก็จะได้มาเก็บ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้น แพทเห็นอีกอยู่ ตัวนี้ก็เอาไว้ก่อนนี่ บ่เอาจ้ะ บ่เอา หมานหมานจ้ะ หมานหมานเนาะพี่น้องเนาะ คนหยังจังหมานคักแท้ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมาเก็บเห็ดฟินๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกแล้ว อันนี้ก็จ่งไว้เด้อ จ่งไว้ แล้วหน่อยโพดเนาะ ปะพี่น้องจ๋า นี่ มันเลิศเด้อนี่ เลิศบ่คะ นี่ เลิศมากค่ะ ขอนนี่ก็ฟินนะคะ ไปลุ้นกันต่อเลยจ้ะ หากันต่อเนาะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง จ่งไว้กับพี่จอยมื้อนั้น ให้ลาวใหญ่ เพิ่นก็ใหญ่อยู่เด้อจ้ะเด้อ ใหญ่อยู่จ้ะ โอ้ย หมานอยู่นะจ๊ะเนี่ย ใหญ่อยู่จ้ะ ความจริงลาวสิใหญ่กว่านี้ได้อีกอยู่นะ แต่ว่า เก็บดีบ่ฮึ เก็บโลดละ มาเห็นแล้วก็ได้ ที่ลาวน้อยๆ ลาวก็จะ เดี๋ยวลาวก็ใหญ่ขึ้นมาให้เก็บอีกดอกจ้ะ มันมีมาอยู่เรื่อยนั่นล่ะ เห็ดก็ได้เนาะ อันนี้ รุ่นนี้ก็แซ่บ เอาเห็ดละอ่อนละอ่อนไปให้เพิ่นต้มยำ แล้วก็จะขึ้นอีกอยู่ดอกจ้ะ เฮามาเห็นแล้วเฮาก็เก็บไปเลยเนาะ พอเก็บได้ก็เก็บไปเลย จ่งไว้มันก็พอได้เก็บอยู่ได้ล่ะ พอได้มาเล็มอยู่จ้ะ นี่จ้ะ แต่ก็จะบ่เก็บทั้งเบิดดอก จะเลือกเก็บเอาเนาะ มาดูมาลุ้นกันเด้อ โอ้ย ตัวนี้มันเป็นอหย่างนี้ เขาคือขึ้นอยู่แบบมาแบบนี้ อึ๊บ อึ๊บ นี่จ้ะ เอ้ย นี่ ฝนตกลงมาได้เก็บเบิดปีน่ะจ้ะนี่ ออกอยู่เบิดปีอะโลด ออกอยู่เบิดปี โอ้ย เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ตัวนี้นี่จะเอาไว้ก่อนละนี่ บ่อยากไปถืกลาวปานใดนะ เนาะ เอาไว้ก่อน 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 โอ้ นี่ทางนี้นำ เออ ไอ้นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ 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 จังซี่นี่ เก็บได้แล้ว สีนั้นบ่ได้เอาไว้แล้ว เก็บเลยล่ะ โอ้ย พุ้นน่ะอีก อยู่ในหลืบพุ้นน่ะ พี่น้อง เพิ่นน่าจะไปแนมเห็นละมาดามเอ้ย เจ้าก็ได้ เดี๋ยวเด้อ นี่ นี่ เห็นไหมคะ นี่ นี่ เอาได้บ่ เอ้ย เอาได้อยู่หน่อยนึง ทาง <laughs> คักบ่ ในหลืบปานใดก็ไปแนมเห็นลาวอยู่ อ่ะ อย่าลายตาเด้อ <laughs> นี่ ขึ้นมาใหม่อีก เห็นบ่ ขึ้นมาใหม่เรื่อย นั่นน่ะ มื้อนั้นที่จ่งไว้กับพี่จอย นั่นน่ะ แต่พอได้เก็บอยู่ ตัวใดที่เก็บได้ มาดามก็จะเก็บเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ ขึ้นนำขอนจังซี่ ตัวนี้นี่มาดามจะเก็บเลยเด้อ นี่ ตัวใดพอจ่งก็จะจ่งจ้ะ แต่พอเก็บก็จะเก็บเนาะ ตัวนี้เก็บเลย บางดอกก็แห้ง เห็นบ่นั่น ลาวแห้งไปแล้ว ตัวนี้ล่ะพี่น้อง ตัวนี้เก็บบ่คะ เก็บแล้วเนาะ ละอ่อน ละอ่อน น้องจะได้กินเห็ดละอ่อนนะจ๊ะ ตัวนั้นเก็บไปก่อน สวยเลือกได้แหละ กูนะเพิ่น <laughs> เอ้ย เจ้าย่างให้ดีนะมาดาม เจ้าจะเหยียบเห็ด จ่งไว้มันก็พอได้มาเล็ม เจ้าเก็บ ข่อยเก็บ <laughs> ยายจอยเก็บแน่ แพทเก็บแน่ แต่อยากหัวบ่พี่น้อง แบ่งกัน เออ นี่จ้ะ เออ นี่ สวยๆ ทางใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ ไปทางใดเนาะ เออ แล้วลางหม่องก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้อง ลางอันก็บ่ใหญ่ ที่จ่งไว้นั่น มาเบิ่งกันที่จ่งไว้กับพี่จอย เอ๊ะ บางอันก็ไม่ใหญ่ไม่โต บางอันก็ใหญ่โต จ้ะ แต่ว่าดอกนี่พอเก็บได้แล้วนี่ เห็นมันบ่ล่ะ เก็บเลย นี่ ทางพี้ก็เก็บได้แล้ว ทางพี้ก็เก็บได้แล้ว โอ้ย เอาไปเอามาก็สิได้เต็มกะต่าคือเก่าหั่นล่ะ ดอกน้อยๆ เต็มอยู่ นี่จุ่มนี้เอาเลยเด้อ ลางอันก็สมบูรณ์ใหญ่ ลางอันก็บ่ใหญ่จ้ะ นี่ ที่จ่งไว้เที่ยวก่อนที่เก็บไปกัน ลาวบ่ใหญ่ เออ ลาวก็บ่ใหญ่อย่างที่ควรเนาะนี่ แห้งเหี่ยวไปเลยก็มี โอ้ย อย่าเหยียบเด้อ พุ้นน่ะ บ่ใหญ่ หม่องนี้บ่ใหญ่เลยพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ น่ะ อยากอายฉันบ่มาพ้อ <laughs> สงสัยลาวอาย ไม่เป็นไร ปล่อยให้เพิ่นมีโอกาสเจริญเติบโต ข้อยก็สิบ่เข้าใกล้เจ้าแล้ว ไปเบิ่งทางพุ้น ทางพุ้นเอาได้อยู่ แต่ต้องหาลายย่างไป แต่จะพาพี่น้องตกขอนลงข้างลง อึ๊บ อึ๊บ เออ นี่ ได้แล้ว เอาได้แล้วตัวนี้ เอาได้แล้ว สวย แห้งเหี่ยวไปพร้อมนี่ ตัวนี้แต่เที่ยวก่อนจ้ะ แต่ตัวนี้เอาได้อยู่ ตัวนี้กำลังสวย น่าเก็บ แต่ตัวนี้แห้งไปเลยเนาะ สร้างลาวให้ลาวแห้งอยู่หั่นล่ะ เป็นเชื้อต่อไป ตัวนี้ล่ะ มาลุ้นตัวนี้ดู ตัวนี้โอเค เก็บได้นี่ นี่หยังคะนี่ พุ้นนะ อยู่พุ้นอีก ไปเอาตัวนั้นก่อน เออ นี่ไง <laughs> เห็นนำมาดามบ่ล่ะ อยู่ซอกนี่ เจ้าจะอยู่หลืบใดเขาก็เห็นเจ้าคือเก่า <laughs> เป็นแม่นเจ้าคักเนาะ พาพี่น้องย่างวนขอน อ้อมขอนอยู่นี่แหละ หาลายลงเด้อบ่ะ เอ้ย จะตกขอนนะคะ อย่านะ อย่าพาข้อยกลิ้งนะ กลิ้งลงขอนบ่ได้เด้อ เอานี่ดอกหนึ่งนี่ โอ๊ย เอาไว้ซะ ลาวทรงสิบ่ค่อยสมบูรณ์ เก็บไว้ เก็บไว้ มื้อนั้นคือจั่งเห็นหลายอยู่ ไปทางใดเบิด ฮะ โอ้ พุ้นนี่ พุ้นนี่ดอกหนึ่ง ตัวนั้นก็บ่เอาเด้อ จะเอาไว้ ให้ลาวเป็นเชื้อ อ๋อ นี่เด้ ฮู้แล้ว เห็นแล้ว มา มา พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว สวยๆ เลยนี่ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวไปทางพุ้น พาพ่อแม่พี่น้องย่างไปทางพุ้นจ้ะ อ้อมขอนอยู่นี่ล่ะ โอ้ย วนเป็นกระแตเวียนอยู่นี่เอง เดี๋ยวเด้อจ้ะ ให้แพทหาลายก่อน หาลายเข้าไปหั่น นี่ มาบัดนี้ ห้ามลายตาเด้อ โอ้ย นี่จ้ะ นี่ สวยๆ นี่ เห็นบ่ สวย มื้อนั้นเห็นยังน้อยๆ อยู่เลย มื้อนี้เก็บได้แล้ว <laughs> 3-4 มื้อจ้ะ นี่ สวยปะ อันนี้สวย อุ้ย เต็มอยู่หม่องหั่น เห็นอีกแล้ว ดีนะนี่ที่มาก้มมามื้อนี้ ตัวนั้นเอาไว้ นะ อยู่หม่องหั่นข้างใต้น่ะเต็มเลย ไปดูกัน มาลุ้นนำกันเด้อ นี่ ข้างใต้ขอนนี่ นี่ นี่ ข้างใต้หม่องนี่จ้ะ เดี๋ยวแพทจะเอามาให้เบิ่งเด้อ นี่แพทเห็น เต็มคือจั่งแพทว่าบ่ โอ้ ก็บ่เต็มดอกพี่น้อง แพทก็เว้าไป เอ้ย แนมมาคือกันกับลาวหลายคักนี่ <laughs> นี่จ้ะ ก็พอได้อยู่เนาะ บัดนี้ โอ้ย ออกจากมุมนี่ก่อนเด้อ ไป จะพาออกแล้วพี่น้องจ๋า ลง เอ้ย นี่อีกจ้ะพี่น้อง แต่หัวคือมั่วๆ <laughs> ไอ้ยะ กำลังสวยๆ นี่ แต่แพทเอาดอกเดียวนะจ๊ะ จ่งไว้นี่ กำลังงามๆ เนาะ สวยๆ นี่ ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง แต่แพทเหลืออีกหม่องหนึ่ง จะพาไปเอา แล้วก็จะพาเมือเด้อจ้ะเด้อ เฮาก็ได้ นี่ เฮาก็ได้เห็ดเป็นที่น่าพอใจอีกเหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อ เห็ดละอ่อนกำลังงามๆ ตัวนี้ นี่ ก็เห็ดหน้านี่ก็งามแน่บ่งามแน่ล่ะจ้ะ เนาะพี่น้องจ๋า นี่ น้อยเราก็ถืกฝน น้อยเราก็นั่น น้อยเราก็นี่ เกิดมาให้ปานนี้ก็ดีใจ โอ้ย ตกขอนจ้ะ ตกขอน ปะ หม่องพุ้นอีก ไปเอาหม่องพุ้น ให้มันแล้ว บ่เห็นเมื่อกี้นี่ บักอย่างงามหนึ่ง ปะ เอาอีกจุดหนึ่ง นึกว่าเบิดแล้วซั่นเด้ หลายหลาย ดอกน้อยๆ แล้วเห็นไหม กองจูนปูนนี่ แต่ว่าก็จะบ่เอาดอก เอาไว้หั่นล่ะ ให้ลาวใหญ่ซะ เอาแค่นี้ เอาแค่เนี้ยเนี่ย เห็นบ่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ <laughs> เห็นไหมจ๊ะ นี่ โอ้ พุ้นนะ โอ้ สุดยอดเลยนะ นี่ พอได้เล็มอยู่ เห็นว่าก็ได้เนาะ พุ้นนะ เบิ่งเสื้อ หือ เอาซ้ำนี่ละ เอาไว้ซะ ปิดไว้ หลายหลายกองจุนพูนอยู่พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นอีก พุ้นนะ ตัวนั้นก็เอาไว้ซะ ขี้คร้านเข้าไปเอา โอ้ย มันเก็บได้อยู่ตัวนั้น เดี๋ยว เข้าไปเอากันนะ มีอีกดอกหนึ่งพุ้นนะ โอ้ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พุ้นนะ แล้วก็นั่นอีกดอกหนึ่งอ่ะ ให้เพิ่นเป็นเสื้อแน่ก็ได้จ้ะ ไป เดี๋ยวพาไปเอาขอนสุดท้ายก็สิพาเมือแล้วเนาะ มาถึงจุดขอนสุดท้ายของเราแล้วพี่น้อง เหลือไว้มื้อนั้นเราก็ยังใหญ่ให้แพทอยู่เด้อ นี่เห็นบ่ เรายังใหญ่อยู่จ้า นี่ แล้วเราก็ยังจะคงเกิดต่อไปให้มาดามได้มาเก็บ เห็นบ่นั่น นั่น ไม้ก็ทับเรา ไม้ทับเสื้อเพิ่น เห็นบ่ เป็นหยังให้เราเกิดตามธรรมชาติ เพิ่นก็สิดุดันเกิดของเพิ่นขึ้นมาเองอะล่ะเนาะ อุ้ย พุ้นนะ อุ้ย เห็ดจังมันหลายคัก ข้างในพุ้นนะ ที่แพทก็สิเข้าไปเอาบ่ถึงดอกพุ้นนะ ทางใต้พุ้นอีกพุ้นนะ อุ้ย กะซ่างเรา เอาแค่นี้ล่ะ นี่ เอาแค่ที่เอาได้ เอาเท่าที่เอาได้ เท่าที่เห็นนี่แหละ เท่าที่เหลือก็ซ่างเพิ่น ส่ำนี้เขาก็ได้หลายแล้ว น้องกินจน ส่ำนี้แล้วนางก็กินแบบสุดยอดแล้ว นางก็สิว่า นี่ สวยเนาะ เหลือไว้ มาเอาเห็ดที่เหลือไว้ เห็นบ่ แล้วก็ใหญ่ให้แพทได้มาเก็บคือเก่า เห็นบ่พี่น้อง บ่มีเวลาไปหาหม่องอื่นนำ ขอโทษจ้ะ เพื่อพ้อเนาะ ยังบ่เบิดเด้อนี่ ข้างในสองดอก สามดอก หนึ่งดอก ซ่างเพิ่น เอาไว้หั่นล่ะเนาะ เอาบ่ได้ก็บ่เอา นี่เราอยู่ลักษณะจั่งซี้ล่ะ ข้างในในพุ้นนะ ขี้คร้านมุดเข้าไปเอาพี่น้อง <laughs> มันสิมุดยากเติบอยู่เด้อ นี่ เห็นบ่ ฮอยแพทเก็บไป แพทก็ว่าจ่งไว้ เผื่อเราใหญ่ แล้วก็ใหญ่อีหลีให้ได้เก็บ เห็นบ่ อีกดอกหนึ่ง สุดยอด สุดยอดจริงๆจ้ะ พี่น้องจ้ะ นี่ เนาะ อุ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อ เป็นจั่งใดนี่ เห็ดกะต่านี่ก็ฟินก็งามคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เธอก็ยังคงความสวยงามเหมือนเดิมนะ นี่ งามหลายเห็นบ่ สดๆ เห็ดเฮา นี่ พอได้มาเล็มมาเก็บอยู่ เห็นว่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า หวังว่าคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องก็จะม่วนมีความสุขนำแพทเด้อจ้ะเด้อ ตื่นเต้นลุ้นๆ ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ